11 รีวิวขอแนะนำ Eucerin Hyaluron Radiant Lift Boosting Essence น้ำตบผิวเฟิร์มลดฝ้าแดด เป็นน้ำตบไฮยาลูรอนเพื่อการบำรุงผิว เนื้อสัมผัสบางเบาพิเศษ ซึมเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็ว เป็นการเตรียมผิวก่อนการบำรุง โดยส่วนตัวแล้วจะใช้โทนเนอร์เพื่อทำความสะอาดใบหน้าก่อน แล้วใช้น้ำตบไฮยาลูรอนเป็นขั้นตอนที่ 2 หลังจากนั้นใช้ครีมบำรุงตอนกลางคืน Eucerin Spotless Brightening Night จบขั้นตอนความสวยก่อนนอน น้ำตบไฮยาลูรอนยังมีแพนทีนอลที่ช่วยประโลมผิว พร้อมมีวิตามินซีช่วยลดเลือนริ้วรอย และลดความหมองคล้ำ กระชับรูขุมขน และฟื้นบำรุงผิวที่ถูกทำลาย เผยผิวเรียบเนียนดูชุ่มชื่นอิ่มฟูกระชับ และดูอ่อนเยาว์กระจ่างใส ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผิวหน้าดูเด็ก ผิวเฟิร์มกระชับ แล้วแถมยังลดริ้วรอย อยากให้ลองใช้น้ำตบไฮยาลูรอนของยูซรีน ไม่ต้องเชื่อทุกคำพูด